ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ใช้มอเตอร์สามแรงม้าครับผม ตัวนี้จะเป็นช่องปล่อย รำนะครับ มอเตอร์อย่างดีนะครับ คุณภาพนะครับ รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ สามแรงม้าตัวนี้ งานสวยมากนะครับ เป็น สินค้าเกรด พรีเมียมครับผมตัวนี้ ทุกอย่างสแตนเลสครับ ตะแกรงบดเป็นแบบสแตนเลสครับผม ร่วง อ่าดูข้างในครับ ข้างในเครื่องบดก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ทนใช้คุ้มนะครับ เป็นเหล็กอย่างดีนะครับ ออกแบบมาอย่างดีเลยนะครับ ฝาครอบสายพานนะครับ อ่า มีปุ่มปรับสิบระดับนะครับ มีเบรกเกอร์ มี มิเตอร์วัดไฟ แล้วก็เป็น ปุ่มเปิดปล่อยข้าวแบบใหม่นะครับ เป็นสามระดับนะครับ ตัวนี้ดึง ได้สามระดับนะครับ ออกแบบทำฝาครอบมาเพื่อให้ดูสวยงามขึ้นครับ เสียงก็จะเงียบขึ้นนะครับรุ่นนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องดูด พวกเศษฝุ่นเศษแกลบนะครับ ที่ย้อนมาทางกับข้าวเปลือก ข้าวสารนะครับ